แล้วเราถ้าเราไม่รู้จักคนเลยอ่ะเราจะไปเข้าใจคนได้ยังไงแล้วที่หนักกว่านั้นพี่ถ้าเราเอาแต่ตัดสินคนจากความรู้ที่เรามีโดยที่ไม่รู้จักเขาจริงๆเราเป็นคนประเภทไหนวะ
คนไม่ดี
ใช่เราเป็นคนที่จักรวาลหมุนรอบตัวเราอะสุดท้ายครับ
ขอฝั่งที่ไปสอนบ้างคุณเห็นอะไรกับเด็กรุ่นใหม่ๆครับ
ผมได้รับเชิญบรรยาย ในหลากหลายหัวข้อหลายๆครั้งครับมีทางกอบอย่างแบบไปของกพก็จะมีเรื่องศึกษาต่อ
ครับ อืม
ไปของธรรมศาสตร์มีเรื่องเกี่ยวกับวิพากษ์สังคมในอุดมคติอะไรอย่างเงี้ยที่เคยไปพูด
อืมอ๋อกว้างขวางนี่ไม่ใช่วิชาการอย่างเดียวแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
นี่มุมมองชีวิตด้วย
แล้วก็ ล่าสุดเป็นของโครงการ Teach for Thailand อะไรเงี้ยที่เขาเชิญไปพูดเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาประเทศไทยในโลกปัจจุบัน
ครับ
อาจารย์ชัชชาติได้ยกหัวข้อจากหนังสือชื่อ Creative School เขาพูดถึงการศึกษาที่มีสี่ระดับครับสี่หัวข้อสำคัญในการศึกษาคือ Economics
เพื่อเศรษฐกิจยังชีพ
การหาหาเลี้ยงตัวเอง
อ่าสอง
Social
สังคมเรียนรู้สังคม
สังคม ครับ Cultural
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมและอย่างสุดท้ายคือ
อ่า
Individual คือรู้จักตัวเอง
รู้จักตัวเองอันนี้เป็นสี่อย่างที่เราควรจะเรียนให้ครบใช่ไหม
เราควรเรียนเราควรเรียนให้ครบ
เราควรเรียนให้ครบ
แต่ปัญหาคือไทยอ่ะสอนอยู่อย่างเดียวคือ
หากิน
ทำไงรวย ไม่เชื่อเดินเข้าร้านหนังสือเลยครับหนังสือ how to มีแต่เรื่องเงินทั้งนั้นนะครับมันไม่มี
เออ
how to สงบจิตสงบใจหรอกชีวิตนี้ความสำเร็จคือ รวย
อ่า
เนี่ย พอเราสอนในเรื่องนี้ปุ๊บปัญหาคือ เรามองไม่เห็นสังคม เห็นไม่เห็นสังคมเราไม่เข้าใจวัฒนธรรมของตัวเองการไม่เข้าใจวัฒนธรรมคือไม่เข้าใจรากที่มาของเรา และเราก็
ไม่เข้าใจตัวเองด้วย
ไม่เข้าใจตัวเองด้วยบางคนบอกไม่ฉันรู้จักตัวเองดี ผมยกตัวอย่างเลยครับวันนั้นอภิปรายกันในในในห้องเป็นคลิปที่มีคนมาพูดเหมือนอยู่ในศาลแล้วบอกว่าการศึกษาเนี่ยมันไม่ดียังไงทำไมเราถึงได้เลี้ยงเด็กเหมือนเป็นปลาทองอ่ะ
อืม
ทุกคนเรียนเหมือนกันไม่ส่งเสริมความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ในตัวเด็กว่าเด็กต้องการอะไรเด็กควรจะได้รับการส่งเสริมแบบไหนอย่างไร
พูดกันมานานแล้วนะเรื่องนี้
ในห้องเรียนก็บอกเห็นด้วยกับโฆษณาไหมทุกคนยกมือเห็นด้วย
อืม
ชอบไหมไม่ชอบหมายถึงไม่ชอบไม่ชอบการศึกษาแบบนี้
ชอบ ทำไมอ๋อไม่ชอบเหรอ อ๋อไม่ชอบ
อยากได้การศึกษาแบบ
แบบตัวตนอ่ะ
ที่เข้ากับตัวเอง แล้ว คำถามต่อไปคือ ถ้าเรียนจบม หก แล้วจะเข้าคณะอะไรกันไม่รู้ แล้วตัวเองถนัดเรื่องอะไร
อ้าวแล้ว ไม่รู้
ไม่รู้แล้วมีหน้ามาพูดได้ไงว่า
เออเข้าใจ
ว่าว่าอยากได้การศึกษาที่เหมาะกับตัวเอง
แต่ตัวเองยังไม่รู้ตัวเอง
แต่ไม่รู้ว่าตัวเองคืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทุกวันนี้ที่น่าสนใจคือเราอะตำหนิคนรอบข้างมากกว่าตำหนิตัวเองหรือเปล่า ถ้าคนสักหกสิบล้านคนตำหนิตัวเองหาข้อเสียตัวเองก่อนแล้วแก้ข้อเสียตัวเองพร้อมกันมัน
จะมีการแก้ไขปัญหาหกสิบ
หกสิบล้านครั้งที่สำเร็จเดี๋ยวนั้นแต่เริ่มที่ใครมันต้องเริ่มที่ตัวเองก่อน
อ่า อืม อืม
เริ่มที่ตัวเองเสร็จถึงเริ่มไปเผื่อแผ่คนอื่น
คุณตอบคำถามอยู่ในโลกโซเชียลด้วย
ใช่ครับ
คุณเห็นมุมมองของผู้คนในสมัยนี้เป็นยังไง
อันนั้นมันเป็นใช่มันเป็นจุดสำคัญเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมเข้าใจคือผมแก่ขึ้นทุกวัน
อืม
แล้วเราทำเพลงเราก็อยู่กับ วัยรุ่น
ครับ
อยู่กับคนทำงานหรืออะไรซึ่งที่เมื่อกี้ผมพูดเรื่องการเรียนการศึกษาที่เน้นแค่เรื่อง economics ใช่ไหมครับแต่ว่าสังคมอ่ะเน้นแค่เรื่องเดียวเหมือนกันคือ
ครับ
individual สังคมเน้นปัจเจก ผมเพิ่งทวีตไปเองไม่นานนี้เองที่บอกว่าคนเราเนี่ยชอบพูดว่าตัวเองเป็นคนพูดตรงๆ ปัญหาคือคนพูดตรงๆพวกนี้ไม่ค่อยโอเคกับการที่มีคนพูดตรงกับตัวเอง
อ่า
จริงไหมครับเพราะว่าถ้าเราเป็นคนตรงๆมันต้องสองฝั่งมันต้องได้
ทั้งไปและกลับ
หรือถ้าคุณเป็นคนบอกว่าคุณเป็นคนเสรีนิยม เช่น ฉันอยากจะแสดงออกถึงความเสรีภาพของฉันเต็มที่ในเนื้อที่นี้ มันก็มีคนอีกคนหนึ่งที่ใช้พื้นที่เดียวกับคุณ พี่ใช้เสรีภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมใช้เสรีภาพ
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ผม
มันเกยกันแล้วอ่ะ
มันต้องเกยกันแน่นอน มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
อืม
เสรีภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ สังคมทุกวันนี้เราเน้น individual มากผ่านอะไรบ้างผ่าน Instagram ทุกคนมีพื้นที่ของตัวเอง ทุกคนมีช่องของตัวเอง
ครับ
ทุกคนมี channel ตัวเอง เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยสามารถจะ expose ตัวเองต่อโลกมากแค่ไหนก็ได้
อืม
แต่ทุกๆคำพูด ทุกๆสิ่งที่ทำต่อโลกมัน
มันมีผล
มันมีผลกระทบไม่มากก็น้อยเราคำนึงถึงตรงนั้น
มันมีผลกรรมนั่นแหละ อ่ามันมีกรรม
ใช่มันมีมันมีกรรมติดไปด้วย เราได้คำนึงตรงนั้นมากน้อยแค่ไหน
อ่า
ผมเองบางครั้งเนี่ยใช้โซเชียลมาเยอะๆ ผมเองยังรู้สึกเลยว่าขนาดระวังคำพูดแล้วหลายๆครั้งคำพูดของผมเองก็เป็นพิษ
กับตัวเองอ่า
กับตัวเอง เหมือนกัน